มีมีอะไรอะไรเสนออีกไหมครับ
ไม่รู้เลยปะ
ทุกอย่างอ่ะสูตรกูจักรพรรดิกูขอคืนหมดเลยทุกอย่างได้ไหม เราจะเอาจริงๆเหรอ
ตัวผมรู้เอาจริงผมรู้ตัวเอง
อืมอืมอืม
ผมไม่ได้อยากแบบอย่างที่พวกคุณว่าหรอกบารมีอย่างเงี้ย
ยังไงก็คืนไม่ได้อะเอาตรงๆเลยอะมันจะหักหน้าเขาอะ
ถ้าเราคืนมันจะหักหน้าแจ็คเว้ย
ใช่เขาจบเพื่อจะให้ เจ เค ไปอะ
อืมใช่
มันมันดูออกดูง่ายๆถ้าใครเล่นเยอะอ่าไม่ไม่คืนครับเพราะว่าจะเป็นการหักหน้าพวกพี่เขาอะ
กูถึงว่า แจ็คมันข้อความอ่ะ Be careful Be careful ดูแลตัวเองนะ
ไอ้กู
ดูบุหรี่ชื่นใจปะมี่
กัญชาครับกัญชา
ชื่นใจปะ
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
ชิบะอยู่ไหนอะ
เนี่ยครับ
ครับ
เอาเลยครับจะคุยอะไร เออกวนตีน
เห็นสีสูทที่ผมใส่ไหม
เห็นครับเห็น
เห็นแล้วเห็นตั้งแต่วันที่แล้วแล้ว
คาใจไหม
ผมเพิ่งเห็น ไม่อะไม่ไม่
กูจะมาคุยกับมึงดีๆนะ
โอเคพูดมาเลยพูดมาเลย
แล้วกูมีข้อเสนอให้มึงข้อเดียว
ว่ามา
ส่งไดมอนเฮดใช่น่าจะส่งไดมอนเฮดคุณดู
เรื่องนี้ที่กูติด ติดแก๊งมึงอะ
รถประมูลผมเท่ปะ
ไม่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 น่าได้อันนี้ไม่เอา
กูไม่จ่าย มึงโอเคไหม
อันนี้ต้องเรียกแก๊งมารวมคุยตัดสินใจคนเดียวไม่ได้
ลองเรียกมาดู
ก็เอาตรงๆเลย
มาถึงไอ้เรื่องที่ติดไว้ใช่ไหมที่ไอ้นี่ไว้ใช่ไหม
เหมือนไดมอนเฮดอ่ะพี่ ต้องรอแก๊งมา
อ้าวสวัสดีครับ
มีมีอะไรอะไรเสนออีกไหมครับ
ไม่รู้เลยปะ
ทุกอย่างอ่ะสูตรกูจักรพรรดิกูขอคืนหมดเลยทุกอย่างได้ไหม
จากพัดไม่น่ามีแล้วครับต้องวันที่ยี่สิบห้า
จักรพรรดิต้องรอเล่นหลังยี่ห้าครับ
อ๋อไม่มีอะไรใช่ปะ
รถรถน้องผมรถน้องผม
ใช่ใช่ใช่
อ่าสูตรครับแล้วก็รถน้องผมด้วยครับใช่ครับ
ถ้าเป็นรถต้องรอคุยดีซีครับ
เดี๋ยวต้องคุยกับแก๊งก่อนไหมพี่ค่อยค่อยตัดสินใจู
ไม่ก คุยกับมึงได้นี่
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเราต้องทีซีอย่างเดียวเลยอ่ะ
ว่าไง
เอางี้ไหมมี่
แค่นี้เองเรื่องแค่นี้เอง
ว่ากูไม่เคยมีปัญหากับมึงนะมี่
อ่ะฮะ ทำไมต้องเจาะจงกูอ่ะไอ้เหี้ย กูจะไม่ใจอ่อน
ว่ามึงลองคิดถึงมูลค่าที่มึงจะเสียหายกับตอนเนี้ย ว่าแบบไหนเดียวกัน
ไม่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 ดี
กูไม่ได้มาขู่นะเว้ย
ขอดีๆบ๊อบ
ถ้าสมมุติว่า มึงจบเรื่องนี้ให้กูแล้วก็คือรถกูอะ กูจะปล่อยมึงชิวๆเลย ชิวแบบ คือไม่ไปแตะนอกจากแก๊งมึงจะมาแตะกูอะ มึงโอเคไหมมี่อันเนี้ย
อืมผมขอคุยกับแก๊งทุกคนได้ไหมอะไม่อยากตัดสินใจคนเดียว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยคุยเลยคุยเลย
ก็เรียกรวมเลย
คุยเลย
ขอเอาเสียงส่วนมาก
ได้ครับได้
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าผมให้รถคืนอย่างเงี้ยไปกับสีสูตรอย่างเงี้ยครับ แล้วไอ้ของที่ผมต้องได้เนี่ยผมได้ไหม
ก็คือโมฆะหมดเลยดิ
ต่อ ไม่ต่อต่อที่เองต่อให้เองได้ไปสุดท้ายพวกนี้ก็มาตีเอาคืนอยู่ดีอะนึกออกไหม ก็จบกันด้วยดีดีกว่าไหมถ้าอย่างนั้นอะ
เออมึงลองคิดดูดีๆชิบะ
ไม่เอาจริงนะไอ้เรื่องสีสูทอะผมไม่ติดอยู่แล้วผม สีไหนก็ได้อะ
แล้วของที่
อันนี้ส่วนส่วนตัวผมนะ
ของที่เราจะได้อะมันมันได้มาแบบไหนอะเราจะเอาจริงๆเหรอ
ตัวผมรู้เอาจริงผมรู้ตัวเอง
อืมอืมอืม
ผมไม่ได้อยากแบบอย่างที่พวกคุณว่าหรอกบารมีอย่างเงี้ย ผมก็
แต่แค่ตอนนี้
ไอ้มึง
อยากสู้ด้วยตัว
มันหน้ามืด
มึงมึงจะเอามึงจะเอาไหมล่ะของอ่ะกูถามมึงแค่นี้
เอง ไม่ถ้ามันถ้าสำหรับตัวผมนะตัวผมอะผมก็ไม่อยากได้เพราะว่า หนึ่งอะมันไม่ได้จากจากดีจีร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ใช่ไงสวย
ถ้าจากร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันก็ภูมิใจกว่า get ปะ แต่ไอ้เรื่องนี้ผมก็ต้องรอคุยขอคุยก่อนแป๊บนึงได้ไหมอะ
ได้ครับได้
เพราะอย่างที่ผมบอกผมไม่ติดสีสุดแล้วผมใช้สีอะไรก็ได้แต่แค่ไม่ไม่เอาสีเหลืองพอ
เราไม่บังคับนี่บ๊อบใช่ไหม
ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับ แค่ลองชั่งน้ำหนักดู
ไม่มึงจะใส่สีขาวต่อก็ได้ด้วย หมายถึงว่าถ้ามึงอยากใส่ แต่ว่าคนคน
อุ้ยใจดีจังอะ
คนคนของกูอะ จะยอมหรือเปล่า ถูกไหมบอสเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวมันอะ
ไม่กูว่ากูว่ารอให้เขาโตแล้วแบบว่าพร้อมที่เป็นดีจีจริงๆมาตีเราดีกว่าไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ อย่างน้อยเขาก็ยังมีศักดิ์ศรีเว้ยที่กูดูอะนะ
พี่เรามานี้แป๊บนึง ว่าอันนี้มัน
คุยมาคุยข้างในมาคุยข้างใน
ถ้าเราไม่เอาคือเหมือนเราจะหักหน้าพี่แจ็คอะเอาง่ายๆเลยมันมัน
จริงอะ ใช่ใช่
คืนอะคืนไม่มีปัญหาแต่มันจะหักหน้าพี่แจ็คไงประเด็นอะ
คือเก็ตป่ะอันเนี้ยกูกูกูพูดให้ฟังนะ
เขาอุตส่าห์มาช่วยอะ
เราที่เราคุยกันตอนแรกอะเรื่องสีสุดแล้วไม่มีปัญหาเราใช้อะไรก็ได้
อืม
แต่ว่าแจ็คอะ คือเขามาช่วยเราเก็ตป่ะ
สัญญาไว้สัญญาไว้มาช่วยอืม
มึงฟังมึงฟังก่อนแจ็คเขาเขามาช่วยเรา
กดผิด
เก็ตป่ะเขามาช่วยเราแล้วเขาอะ คือเขาไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยตอนเนี้ยเขาเสียเงินกี่ล้าน เป็นสิบนะเว้ยเพื่อมาแล้วเทรดไปอะ
อืม
แต่ถ้าสมมติถ้าถ้าเราให้เขาอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเราจะหักหน้าแจ็คนะ
เรายังไม่ได้คืนเขาด้วย
เนี่ยผมก็เลยจะรอคุยกับแก๊งว่าจะยอมโดนตีไหมยังไงตีรอบหน้าเราก็อาจจะ
แต่อีกหน่อยนึงอะ
มีสิทธิ์ชนะน้อยอะ แต่ก่อนที่จะแพ้เราก็ทำให้เขาซุนหน่อยอะ
เออมันน้อยอ่ะ
อย่างน้อยก็เสียก็ไม่เกินสามสิบที่เราไอ้ที่เขาเสียให้เราอ่ะ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะเว้ย ถ้าเราแพ้มี protect เป็นเดือน
ใช่ใช่
แต่ถ้าเขาไอ้นี่เขาก็โดนตีเขาไม่ protect นะเว้ยอย่าลืมนะเว้ย
อืม
ไอ้มูลค่าที่เสียถามว่ากูกลัวไหมกูไม่กลัวนะเว้ย
มันก็เท่ากับที่ที่เราไอ้เขาเสียให้เราเนี่ยผมว่าไม่น่าเกินนี้ เผลอๆก็ถ้าตกลงห้าถ้าถ้าเราจะเล่นกับเขาจริงๆอ่ะอย่าเกินห้าสิบเอาไว้แบบถ้าสมมติเรางอมนะ
อืม
เราก็ยอมเอ่ยให้ครบห้าสิบแล้วก็จ่ายสามสิบเอ็ม
แต่อย่าลืมนะถ้าถ้าเราเล่นกับเขาอะเราต้องได้ของทุกอย่างนะอย่าลืม
ใช่ใช่
เพราะเมื่อกี้เขาพูดแล้วว่าถ้าสมมติถ้าเราได้ต่อให้เราได้ของมาเราก็โดนแต่อย่างน้อยมึงฟังแปดสิบใบมึงเอ่อได้กี่มึงเอ่อได้แบบฟรีๆอีกคนละสี่ห้ารอบอะไอ้
ชิวชิวใช่
อืม
อันนี้ผมก็เลย
เงินสามสิบเอ็มอะเงินสามสิบเอ็มมึงสามารถเอาทำที่อะไรก็ได้นะเว้ยมึงจะรับเหล็กอะเป็นแสนรับเงินแดงก็ได้
ใช่ใช่
ตอนนี้เราคนเรามีเท่าไหร่
มึงเก็ตป่ะคือมันก็ตีได้เว้ย
แต่ใช่แล้วก็ต้องสำรองไว้พอรอแบบรอรอจ่ายเขาด้วยอะจะได้ไม่ต้องฟาร์มเหนื่อยอย่างเราก็สักสิบ M ฟาร์มอีกยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยงงไหมแล้วผมก็เลยจะถามคนเนี่ยสมมติเราซุนจริงๆอย่างอมนะถ้างอมมันจะจะต้องไปยอมเหมือนเขาแล้วก็ต้องจ่ายค่าบัตรประกันแทนอะงงไหม
อืมไม่งงไม่งง
ใช่ก็เลยรอรอคุยกับแก๊งทุกคนดีกว่ายังไงก็คืนไม่ได้อะเอาตรงๆเลยอะมันจะหักหน้าเขาอะ
คือถ้ามึงถ้าเราถ้าเราคืนอ่ะถ้าเราคืนมันจะหักหน้าแจ็คเว้ย
เขามาช่วยตั้งเยอะ ใช่ใช่
เก็ตปะกูอยากให้รู้ทุกคนว่าเออคือกูก็ไม่อยากเป็นปัญหากับทาง เจ เค ด้วยแต่ถ้า
เราตัดสินใจให้เขามาช่วยแล้ว
เอาเอาง่ายๆนะเว้ยถ้ามึงคืนเท่ากับมึงไม่เป็นมึงมึงแบบมึงกับ โอเคคือแบบแบบเดินข้างกันได้อะแต่กับ
ใช่
อืม
เจ เค อ่ะมึงจะโดนไงแต่ถ้าเราเราเลือกที่เราจะไม่คืนเขาเท่ากับ เจ เค กับเราก็ยังแบบคุยกันได้มึงเก็ตปะ
อืม
เอางี้เราอะซุนจนบัตรประกันอะครบได้แล้วคิดถึงมูลค่าที่เราจะได้มันก็พอๆกันอยู่นะ
ใช่ใช่มันไม่เสียเสียหายเล็กน้อยอ่ะง่ายๆอ่ะ
เออเล็กน้อยแต่
อย่างน้อยก็ได้
เสียหายไม่
อย่างงอม
ได้ตี
เยอะ
กันพอแค่นั้นเอง
อีกอ่ะ ใช่ขออย่างงอมเลยถ้าไม่งอมชิว
อยู่ที่เอาจริงนะเว้ยอยู่อยู่ที่พวกมึงอ่ะ
ตอนนี้เรามีคนเท่าไหร่คนเราอ่ะ
เออได้สิบอันอ่ะตอนเนี้ยบัตรประกันอ่ะชิว
คือคุยกันเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยคุยกันถ้าจะเล่นมามึงก็ต้องโหวตกันว่าจะเล่นถ้ากูตัดสินใจกับที่ตัดสินใจว่าเล่นแต่พวกมึงไม่เล่นมึงงอมก็เท่ากับว่าเสียเปล่านะเว้ย
อืม อืม
ถ้าตัดสินใจเล่นเนี่ย
อันนี้เราจะได้เงินที่ค่าจบอยู่ไหมครับ
ได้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 เอ้ยมาคุยตรงนี้ก่อนถ้าเปิดวงปกติได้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 หมดถ้าเขาจะตีเราแค่เขาต้องจ่ายแปดสิบใบกับสามสิบเอ็ม
อืม
ถ้าเขาไม่จ่ายเขาก็ตียังไม่ได้เขาก็ยังตีไม่ได้
อืม
ถ้าเราตัดสินใจปุ๊บแล้วเขาตีเราตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปคุยดีซีเลยว่าเขาใส่ชุดขาวเขา
พี่มีบอกบอกคนอื่นด้วยว่าเราไม่สวนเนาะ
ใช่ใช่อย่าสวนอย่าสวนเอ้ยแต่เราไม่มีโปรเทคนี่แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ไม่ต้องสวนไว้ก่อน
เขาไม่มีโปรเทคใช่
โอเค
เอาเอากันไว้ก่อน
มาม่าครับ
แต่
ไม่แต่กูบอกให้นะ
เอ้ยแต่เราสวนได้นะสวนได้เพราะว่า
กูกูบอกให้ฟังนะเว้ยเรื่องสูตรขาวอ่ะ
เพราะว่า
กูบอกกูคุยกับพี่แดนนี่แล้วตั้งแต่เมื่อบ่ายแล้ว
หารขอข้าวหน่อย
พี่แดนนี่เขาเราคุยกับพี่โนอยู่
หารเดี๋ยวข้าวหลาม
เพราะกูอ่ะกูอ่ะเจอกับไอ้ไอ้ข้าวหลามหน้าโรงพยาบาลเลยถามข้าวหลามดูดิ
ศูนย์สามสามศูนย์
ใส่สูทขาวหน้าต่อหน้าพวกกูเลย
ขอบใจมากขอบใจมาก
กูเลยบอกพี่แดนนี่แล้ว
มันเป็นเชิงอะไรที่มันมาขอจบตอนนั้นน่ะ
ใช่เขาจบเพื่อจะให้ เจ เค ไปอะ
อืมใช่
มันดูออกดูง่ายๆถ้าใครเล่นเยอะ
ใช่
เรารู้อยู่แล้วเว้ย
อืม
ว่าเขาต้องมาตี
เนี่ย ถามทุกคนแต่ว่า
โหวตเลย
น่าจะเป็นเสียงเดียวอ่ะ ยังไงก็ต้องเล่นต่ออยู่ดีแต่ว่าแค่จะงอมไม่งอม
เออใครรู้ตัว
อันนี้คือถ้าสมมติเขาเริ่มเริ่มตีเราปุ๊บเขาต้องจ่ายแต่ที่เราค้างที่เขาค้างเราอยู่ถูกไหม
อ่า ถ้าสมมติเขาตีตรงนี้เขาจะถ้าเขายังไม่จ่ายเขาก็จะโดน ที ซี จากการบวกโปรเทคเขาหายแล้วถ้าเขาโดนแก๊งอื่นมายำอ่ะ แง่เขาตีเราไม่ได้อ่ะตอนเนี้ย
เอาเอาเอาง่ายๆนะกูอธิบายให้ฟังอธิบายให้ฟังฟังนะเว้ย
เอาง่ายๆเลย
เขาตีตอนนี้โปรเทคหลุดเก็ตปะ สองคือเขาจะบิดเงินเราแล้วเขาเจอทีซีต่อ
เขาบิดเงินเราเราก็ต้องได้รถเขาด้วยดิถูกปะเพราะเขาค้ำรถเราอยู่
ใช่รถ รถก็ไม่อยู่เรา
มันมากกว่าสามสิบเอ็มอีกถูกปะ
ไม่ไม่กูอยากให้คิดมูลค่า ถ้าเราเล่นอ่ะต่อให้เราจะแพ้หรือยังไงอ่ะ มันก็บวกลบไปเท่าไหร่เว้ย
ใช่พี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมติ
แต่แต่อันเนี้ยกูจะสื่อว่ามึงจะงอมกันหรือเปล่า
อาจจะได้แบบ
กูรู้อยู่แล้ว
ยื้อๆเหมือนเขาเลยนะแบบยื้อเลยอ่ะถ้าใครเห็นเคยเล่นกับซิกซิกอ่ะนั่นแหละจะยื้อแบบนั้นเลยอ่ะยื้อให้มันเสียของให้มันเข้าไปอุ้มเล่นอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเลิก
คือผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าถ้าสมมติเขาเขาเสียเราแปดสิบใบแล้วแล้วก็เหมือนเราเอาบัตรประกันเขามาเล่นฟรีๆปะ
ใช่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 อันเนี้ยอ
ใช่
อ๋อเอาบัตรประกันเขามาเล่น
ย่างน้อยเราก็จะเสีย เสียเสียแค่ค่าจบอ่ะค่าค่าสินสงครามอ่ะ
เพราะเพราะต่อให้เขาจะมาตีเราปุ๊บ เราก็ต้องไปเจรจาเขาเขาอยู่ดีว่าเล่นกี่ใบ ทรัพย์ทรัพย์สินเท่าไหร่
อืม
แล้วตอนนี้กฎทีซีออกแล้วว่า
กดอืม
ทีซีพูดคำไหนคือคำนั้นใช่เขาบังคับ
ทีซีบังคับ
อืม
ถ้าในกรณีถ้าเราไม่ลงตัวกัน
อืม
ใช่ไปทีซีบังคับชิวแล้วตอนเนี้ยคือชิว ไม่มีเกิน ร้อยแน่
เพราะว่าเขาผิดกฎทีซีด้วยนะตอนเนี้ย
ลิมิตคือร้อยเว้ย
ใช่ใช่ เราถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะอย่าเกินห้าสิบ
ตอนนั้นที่ถ้าเขา
ไม่น่าเกินห้าสิบหรอกมั้งเพราะถ้าแค่สูตรอ่ะมันไม่มีจักรพรรดิเหมือนตอนเราไปตีเขานี่
ใช่ใช่ ใช่จักรพรรดิไม่มีแล้ว
เพราะเขาโลจักรพรรดิแล้วอ่ะ
ง่ายๆเลยอะ
นี่เท่ากับว่าเราเราเราแทบไม่ได้เสียอะไรเลยเว้ยแค่เราเราจะงอมกันหรือเปล่าแค่นั้นอ่ะ
ไม่เสียแถมได้ได้ประสบการณ์เพิ่มอีก
อืมแถมได้อีกอ่ะเออ
ได้ครับไม่ได้ฟาร์มดีครับดีครับ
โยนไปเลยก็ได้ถ้าพูดถึงอะแต่เราก็ไม่โยนกันหรอก
เกลียดครับ
มึงฟังนะเว้ย
ก็เล่นเต็ม
ใช่ใช่
เราเล่นเหมือนเดิม
เต็มที่
ใช่ใช่
คือเราเล่นเหมือนเดิมแต่แค่ไม่มี เจ เค ไม่มีปัญหาเว้ยบวกห้าเราไม่มี
แค่เราอืมใช่
ไม่มีปัญหาเราเราเล่นโดยการสื่อสารเอาอย่างเดียวเว้ย
เราก็อยู่บ้านไงวันที่เขาอยู่อะ
คนเราอาจจะไม่ได้สามห้าแต่เรามียี่สิบกว่ากว่าเราก็สามารถเอาเขาเออได้เว้ยเชื่อกูดิ
เออแล้วเคสสองเคสไม่ต้องกลัวต่อรองไม่โหดไอ้เหี้ย
เอาเอาให้ทำให้ดีที่สุดพอเว้ยถ้าจะเล่นนะ
อย่ากลัวของหายแค่แหละขลามข้าหายไว้รอบนึงแค่ไม่เห็นเป็นไรเลย
หายใหม่ตีใหม่เว้ยไม่มีอะไรเยอะตีให้คืนอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้อันนี้ควรไปเช่ารถไหมครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อน
ค่อยๆก่อนต้องดูข้างหน้านี้ก่อนว่าเป็นยังไง
นะ
ไปตัดสินใจพี่
กูกูไงก็ได้อะกูเล่นได้
ไม่
แล้วแต่
ไม่คืนไม่คืนเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเองก็ได้
ผมผมพร้อมหายครับ
ผมพูดเอง
มาหายอยู่แล้ว
ไอ้มีต้องนำบูมแล้วไอ้มีต้องนำบูมแล้ว
ไม่สวนใช่ไหม
ไม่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 ต้องสวนก็ได้
ยืนเฉยๆ
จะได้แบบว่าอันนี้ทีเดียวแบบว่า
เอ้ย ใครอืมไม่สวน
ดูของในดูของในตัวด้วยนะ
ไม่แล้วตอนนี้ทุกคนโอเคนะ
โอเคใครมีของก็เข้าบ้านไปเก็บเลย
กูกูเก็บเนื้อก่อนเนื้อสิบสี่ชิ้น
ไปเก็บไปเก็บทั้งหมดเดี๋ยวไปคุยกับพี่ชีก็ได้มาพี่ชีมาตินใครมีของไปเก็บเลยใครไม่มีของก็มา
แล้วพวกมึงฝากกล่องซ่อมห้าอัน
กันแล้วบอส
เฮ้ยโทษ
แป๊บนึงครับอ่าได้ข้อสรุปแล้วครับ
ว่ามี่
อ่าไม่ไม่คืนครับเพราะว่าจะเป็นการหักหน้าพวกพี่เขาอ่ะก็เลยไม่คืนดีกว่าครับ
มีลองคิดดูดีๆนะเว้ยเพราะสมมติว่าไม่คืนแต่ว่าไม่เอาเงินใช่ไหม
อ่าอะไรนะครับ
หมายถึงไม่เอาของใช่ไหม
ไม่หมายถึงสัญญาดีซีอ่ะเอาเอาเป็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นหักหน้าพวกพี่เขาอ่ะ
คือสุดท้ายจะไม่ให้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
มีไม่มีโฮเทคนะเว้ยตอนนี้รู้ตัวใช่ไหม
รู้ครับรู้รู้
แต่มีลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเรามาตีกันตอนที่แบบมีก็ฟูฝั่งฝั่งผมก็ฟูไม่ดีกว่า
มันก็อยากวันนี้แต่พวกผมตัดสินใจพลาดไปให้เขาช่วยแล้วไงแล้วก็เขาอุตส่าห์
ก็นี่ไงมันก็แก้ไขได้ไง
มาช่วย
ไม่ไม่ไม่เอางี้ก็คือไม่อยากหักหน้าใครใช่ไหม
ใช่ใช่
มีก็เอารถกลับขึ้นมาสี่แค่นั้นเองง่าย
แต่สัญญาทีซีมันยังอยู่ไงประเด็นอะ
จริงๆถ้าเราตกลงคุยกันได้อะมีก็ไปบอกทีซีได้นะเพราะเปลี่ยนข้ออันเนี้ย
ๆไม่ตามสัญญาก็ได้เว้ยก็คือมีก็เอารถกลับขึ้นมาไงแล้วมีก็มาตีเอารถคืนง่าย
สัญญาทีซีไม่ไม่ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ
งงไหม
ไม่ไม่ไม่งงครับไม่งง
อืมไปก็ได้
เขาหมายถึงเรื่องหนี้ด้วยเปล่าพี่
ถ้าเราไม่จ่ายไงเรายอมเสียนี่ไหมเสียรถไปไงเราค่อยมาตีเอาคืนได้ไหมอย่างเงี้ย ว่าแล้วแค้นอ่ะแค้นเจ้าของรถเหรอ
เสียหายกว่าเดิมนะเสียหายกว่าเดิมนะมี่
ตอนนี้ไม่ได้แค้นอะไรนะแค่ไม่อยากขังหน้าเขาครับ
คิดีๆนะ
โอเคเข้าใจอยู่อันนี้
ใช่ใช่
เอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับทีซีแล้วโอเคไม่จ่ายมีก็ยึดยึดรถไปเลยนี่โอเคไหม
น้องบอกบอกไปว่า
คิดดีๆก่อนตอบ
รอคุยกับทีซีอย่างเดียว
ด้วย
พอมีได้รถปุ๊บแล้วนี่
บอกว่ารอคุยกับทีซีเลย
ผมก็ค่อยมาตีเอาคืนไงรถอะแต่มีไม่ตีมีก็มีก็คืนง่ายๆก็ได้
รอคุยกับทีซี
แล้วแต่นะแล้วแต่ได้หมด
มันเป็นเหลี่ยมเว้ยมี่
อือฮึอือฮึงั้นเอาตาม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 ที่โหวตดีกว่าครับ
คือทุกคนในแก๊งมี่ลงเสียงว่าจะไม่คืนถูกไหมล่ะ
ใช่ครับเพราะว่
รวมถึงรวมถึงเงินที่จะต้องได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
คนโหวตโหวตเยอะไหม
เนี่ยแค่เนี้ยที่มันเข้ามันเข้ามาแค่เนี้ย
เออเห็นพ้องต้องใจกันทุกคนใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วก็ไอ้เงินที่ได้นั่นอ่ะได้โอเคมาตีก็เอาเงินเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่อย่าเอาเอารอรอคุยทีซีว่ะมี่อย่าเพิ่งบอกเขาเราคุย
เออดีซีไหมถ้าถ้ามันไม่ลงรอยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่งั้นไปคุยทีซีก็ได้ครับ
โอเค แล้วมีมีมีตัดสินใจดีๆนะเว้ยตอนขับรถไปอ่ะลองคิดดูดี
โอเคครับ
ๆลองถามคนในแก๊งอ่ะ
พิมพ์พิมพ์บอลใน
คนในแก๊งจะรู้ไรโง่ๆเยอะไอ้เหี้ย
จะเปลี่ยนสูตร
หน้าใหม่ๆโง่ๆทั้งนั้นอ่ะ